เอาละครับสวัสดีครับเพื่อนๆของสวยๆอีกแล้วครับวันนี้ มิตซูบิชิไทรทันนะครับผมชุดชุดยกเจ็ดนิ้วนะครับที่เราสร้างสรรค์ให้ นะครับ ยางที่ใส่ได้เหมาะสมก็เป็นเบอร์ สามหนึ่งห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะครับหรือว่าจะดันใส่ถึงเบอร์สามสิบเจ็ดก็ไม่ใช่ปัญหานะครับผมสูงสูงลอยลอย feeling ขับขี่ดีเยี่ยมเลยนะครับเพื่อนๆนะมุม camber การขับขี่มุม camber ตรงเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งศูนย์ลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวดูเนื้องานกันใกล้ๆเลยครับ มีคานหน้านะครับผมคานด้านหลัง นะครับคันนี้โช้คเดิมใช้ไปก่อนอะแดปเตอร์เข้าไปให้นะครับนี่โช้คเดิมๆก็ยังใช้ได้นะครับนี่คอม้านี่หนามากแล้วครับอืม ทั้งซ้ายทั้งขวาครับชุดฝากันโคลงมีค้ำด้วยครับเพื่อนๆนี่ปีกลูกเดิมยังรองรับครับใช้ได้นะครับชุดคานหลังก็ ประมาณนี้เลยครับคาน คานหนึ่งคานสองนะครับชุดค้ำหลังครับนี่ อะแดปเตอร์กันกระแทกครับเพื่อนๆนี่เลยครับอืม อ่ะจบปุ๊บนะครับ อ่า อ่า ชุด อะแดปเตอร์เพลากลางนะครับผม ก็ลองปรับองศาครับดีเยี่ยมโช้คหลังยาวไม่พอใช้ตัวต่อให้ครับเพื่อนๆนี่ โอเคจบแบบเนียนๆสวยๆขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเรานะครับวันนี้นาแบบของผมตื่นสายนะครับไม่ทันโชว์ของ นะครับ ขอบคุณครับ